ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ Isuzu King ยนต์นะครับ จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรองนะครับ วันนี้วันที่เราพบกันนะ ก็จะตรงกับวันศุกร์ที่14 ตุลาคม พศ 2565 นั่นเอง ซึ่งพี่ต่ายก็ถือว่าไม่ได้ทำงาน 2 วัน คือวันแรกไปอบรมใช่ไหมที่วันพุธแล้วก็พฤหัสก็หยุดใช่ไหมครับ วันที่ก็มาทำงาน แต่ต้องไปคีย์จองนะครับ แล้วก็ส่งงานให้ไฟแนนซ์2คัน FC ที่อยู่ปักธงชัยนะครับ แล้วก็ FC ที่อยู่ของขอนแก่นเนาะ แล้วทีนี้นะครับ เมื่อวาน <laughs> ล้มจำไอ้ต้นกล้วยที่เราตัดตอนเช้าได้ไหม <laughs> ตัดตอนเช้าแล้วตอนเย็นเฮ้ยเหมือนมันกรีดทางเดินน่ะ ก็จะลากไอ้ต้นกล้วยเนี่ยผ่านขอนไม้ไปนะไอ้ขอนไม้ที่ไปนั่งกินเบียร์ดีๆนั่นแหละก็มือนึงก็ลากมือนึงก็ถือกระป๋องเบียร์ ไปเหยียบไอ้นั่นน่ะใบกล้วยแห้งกับขอนไม้มันพาดกันเหยียบโอ้โหเฮ้ยตอนแรกตกใจมากเลยนะมันแบบรู้แหละว่าล้ม แต่ว่า มันทรงตัวไม่อยู่มันล้มวืบเดียวอะวืบเดียวเลย แต่ว่าระบบการทำงานของร่างกายของเราดีมากนะครับ พอหลังจากตั้งสติได้นะครับเฮ้ยกระป๋องเบียร์ยังอยู่มือหนึ่งยกกระป๋องเบียร์หัวชูขึ้น <laughs> ร่างกายเขาตอบสนองว่าสิ่งไหนที่ควรจะเอาไว้ก็คือกระป๋องเบียร์ <laughs> ไปดูรถเราไป <laughs> ครับแล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับที่พี่ต่ายจะมาถ่ายให้ดูในวันนี้โดยคันนี้นะครับจะเป็นรถในตระกูล 2 ตันอัพเป็นพี่ใหญ่ที่สุดแล้วก็ว่าได้นะตอนแรกพี่ต่ายจะไปถ่ายปิกอัพที่จอดอยู่ด้านหลังแต่เอ๊ะ 2023 ยังไม่ทยอยลงมาเลยรุ่นที่อยากดูแต่ว่าตัว ZP ที่เป็นแคปนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ต่ายจะรีบจัดการให้พอดีคันนี้ที่ต้องรีบถ่ายเพราะว่าเขาจะปล่อยออกไปในวันนี้แล้วโดยรุ่นรถที่เราเห็นนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว FXZ 360 นั่นเองนะด้านหน้ามันจะเขียนว่าเจ้าตัวเดก้านะครับคันนี้เป็น 10 ล้อนะแม่ลูกนะครับลากพ่วงนั่นเองโดยนะครับราคาเงินสดของมันเนี่ยจะอยู่ที่ 3,070,000 บาทเฉพาะราคาหัวเก๋งเกียร์4นะรวมตัวถังแม่ลูกก็อยู่ประมาณสัก2 ล้านนี่แหละเห็นพี่วุฒินันท์บอกถ้าใครสนใจก็ทักมาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเจ้าคันนี้เนี่ยมันทำอะไรมาบ้างเริ่มจากตัวนะครับด้านหน้าของมันก่อนละกันด้านหน้าของมันเนี่ยกันชนนะครับจะไม่ใช่กันชนเดิมมันจะมีการยืดย้ำกันชนสังเกตง่ายๆจะมีการปักหมุดตุ๊บๆๆซึ่งมันดูสวยมากๆเลยส่วนไฟหน้าของเขาเนี่ย มันจะใช้ไฟหน้าแบบ multi-reflector หรือว่าไฟตาเพชรที่อยู่ด้านในนะครับยังไม่ใช่หลอด LED แต่ว่าตัวนี้นะครับทางอู่เขามีการใส่ตะแกรงนะกันไม้ฟาดนะครับไม่ให้หลอดไม่ให้โคมไฟมันแตกนั่นเองแล้วก็สีกันชนของเขาก็มีการ wrap มานะคันนี้ต่อจากที่ไหนกันใครรู้บ้างนะเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูนะครับคันนี้นะจะต่อจากอู่สุนชัยตอนแรกเข้าใจว่าอยู่นครปฐมสุนชัยอยู่บ้านโป่งราชบุรีนะแล้วก็ทีนี้นะครับกระจังหน้าของเจ้าตัว FXZ คันนี้นะมันจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับมันจะมีเขี้ยวด้วยแต่ว่าเขี้ยวของมันเนี่ยสลับกับปิกอัพมันจะเป็นเขี้ยวไปข้างบนปิกอัพจะทิ่มลงมาด้านล่างนั่นเองสัญลักษณ์ของเจ้าตัว 360 ก็มีมาให้โลโก้ของ Isuzu นะครับยังคงเป็นโลโก้ Isuzu สีโครเมียมอยู่นั่นเองส่วนด้านบนเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าหลายๆท่านก็เรียกว่าเจ้าตัวตุ๊กตามิชลินนั่นแหละอันนี้จริงมันมีชื่อนะว่า เจ้าบีเบนดัมนะครับคันนี้เขาเรียกว่าเฮ้ยแต่ว่ามันไม่ใช่เขาเห็นว่าไม่ใช่ผู้ชายด้วยนะเป็นสุภาพสตรีด้วยอันนี้ข้อมูลไม่แน่ใจว่าผิดหรือถูกสำหรับเจ้าบีเบนดัมคันนี้แสดงถึงความร่ำรวยมั่งคั่งนะครับถ้าใครมีเอาไว้ในตระกูลสิ่งรถบรรทุกเขาก็รู้กันนั่นแหละแล้วก็กระจกนะครับกระจกมองข้างเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่5 อันด้วยกันนะครับก็เป็นโครเมียมส่วนไฟหลังคานะครับก็มีมาให้ด้านบนโอ้โหเป็นสีเขียวนะครับหลอด LED แล้วก็ถ้าใครดูนะครับด้านบนมันจะมีหมวกให้ด้วยเดี๋ยวถ่ายให้ดูไกลๆนะครับด้านฝั่งของผู้ขับขี่ก็มีกระจกให้ทั้งหมดอยู่ 2 4 6 7 อันโอ้โหนะครับ6 อัน 6 อัน7 7 ถูกละ นับไม่ถ้วนนับเลขไม่ถ้วนในด้านบนนะครับด้านบนมันก็จะเป็นหมวกของเขานั่นเองหมวกตัวนี้นะครับนอกจากความสวยงามที่เขาแรปสีมาแล้วมันยังส่งผลตามหลักอากาศพลศาสตร์ด้วยนะครับมันช่วยให้ลู่ลมคันนี้นะครับก็มีเฮ้ยกลัวโทรศัพท์ตกจริงๆเลยนะครับเอาเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูด้านข้างมันทำอะไรมาบ้างเห็นตรงนี้ไหมครับเนี่ยก็จะมีคิ้วขอบกระจกที่เป็นโครเมียมนะครับแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นตัวกันสาดที่มันเป็นสีโครเมียมสวยมากๆเลยบันไดลิงนะครับก็มีมาให้เรียบร้อยคนก็สามารถปีนได้นะถึงมันชื่อบันไดลิงก็เถอะอันนี้ก็จะเป็นมือจับนะครับโดยปกติมันจะเป็นสีดำตัวนี้ติดจานรองมือเปิดที่เป็นโครเมียมเข้าไปมันก็ดูสวยมากๆสติกเกอร์นะครับอันนี้เวลาที่ไปต่อสภาพไปเรียกว่าไป ทำทะเบียนที่ขนส่งต้องมีสติกเกอร์ตัวนี้นะเอาคิ้วล้อด้านข้างของเขาเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะมาพร้อมกับคิ้วล้อที่เป็นโครเมียมนะครับมีการบุโครเมียมเข้าไปโอ้โหสวยมากๆเลยบังโคลนด้วยนะครับเนี่ยแล้วก็ตัวไหนอีกตัวไหนอีก เอาเดี๋ยวดูยางแล้วกันนะครับเจ้าตัวยางของเขาเนี่ยมันจะมาพร้อมกับเจ้าตัวยาง Bridgestone นะครับเบอร์ยางพี่ต่ายไม่แน่ใจว่ามันใช้1,100ไหมหรือเท่าไหร่น่าจะเป็น1,100นะครับยางเส้นหนึ่งนี่ก็ถ้าเส้นละหมื่น18 เส้นก็180,000เปลี่ยนยางทีหนึ่งก็ต้องบอกว่าดาวปิกอัพได้เลยอันนี้ตัวถังของเขานะครับที่พี่ต่ายถามพี่วุฒินันเนี่ยเจ้าคันนี้เนี่ยมันเป็นรถที่ใช้ในการเกษตรนะครับนั่นก็หมายความว่าเห็นไหมที่เขาบรรทุกข้าวเปลือกอะไรเงี้ยเพราะว่าตะแกรงด้านข้างมันจะถี่มากๆแล้วก็มีลวดนะครับมีมุ้งลวดกันไม่ให้พวกข้าวเปลือกมันร่วงนะแล้วมันสามารถดำได้ด้วยสำหรับเจ้าตัว360คันนี้ตัวถังด้านข้างของเขาที่เป็นเกษตรเนี่ย ก็จะมีการบุนะครับที่เป็นสแตนเลสมาให้อันนี้ก็ทนต่อการเกิดสนิมแล้วก็จะเป็นมังกรนะคนจีนเขาชอบมากเรื่องมังกรนะครับแล้วก็จะมีโล่ด้านข้างนะก็จะเป็นของอู่สุนชัยเขานั่นเองส่วนด้านล่างนะครับตัวนี้นะตรง หม้อลมนะครับของเจ้าตัว 360 นะด้วยความที่หม้อลมเนี่ยมันสำคัญมากๆเลยเพราะฉะนั้นเขาจะมีการ์ดกันกระแทกนะครับที่มีโลโก้ของอู่ตัวนี้เป็นสแตนเลสนะเป็นสแตนเลสการ์ดตัวนี้นะครับมันไว้สำหรับเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินด้านข้างอย่างมีอะไรมาพุ่งด้านข้างอย่างเงี้ยนะครับเจ้าตัวการ์ดตัวนี้ก็จะเป็นตัวกันไม่ให้ไปโดนเจ้าตัวหม้อลมนั่นเองเมื่อกี้บอกหม้อลมหรือถุงลมนะแล้วก็ด้านล่างนะครับมันก็จะเป็นเจ้าตัวยาง Bridgestone Ecopia เช่นเดียวกัน อลังการงานสร้างมากๆคันนี้ ด้านท้ายนะครับตัวแม่ของเขาเนี่ยก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัวกล่องนะครับที่เก็บไฟนะไม่ว่าไฟเลี้ยวไฟถอยคือเขาจะเก็บไว้ในกล่องเดียวกันไฟถอยจะอยู่ตรงนี้นี่นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวของเขาเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็น LED ทั้งหมดเลยนะแล้วก็จะมีตัวลำโพงที่ไว้เสียบรูปพ่วงด้วยไม่ใช่ลำโพงที่ฟังเสียงนะ เอาเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูมุมกว้างนะครับ สวยมากๆส่วนภายในนะครับลืมว่าพี่ต่ายไม่ได้เอากุญแจมาทีนี้เรามาดูตัวลูกกันบ้างนะครับตัวลูกของเขาเนี่ย ก็เหมือนกันสามารถดำได้นะตัวลูกมีการบุด้วยสแตนเลสโอ้โหรอบคันเลยก็ว่าได้นี่ เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดู สวยมากๆเลยนะครับ10ล้อเนี่ยเขาเป็นอะไรที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะเวลาที่เขาแต่งเนี่ย ส่วนยางนะครับยางด้าน ของตัวลูกใช้เนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัว Firestone นะครับซึ่งก็เป็นยางอีกตัวหนึ่งที่ถือว่าสุดยอดมากๆเลยทีเดียวอันนี้ตัวดุมล้อนะเขาเรียกดุมล้อไม่ว่ารถใหญ่นะครับอันนี้ก็จะทาสีเขียว อันนี้มันถอดได้ไหมที่เขาถอดขายกันนะแล้วก็ตัวกระทะของมันนะครับก็จะเป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนี่ โอ้สุดยอดมากๆเลยอีกหน่อยก็มีตัวล้อแม็กแต่งมานะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับมุดไปดูโอ้อันนี้เชสซีของมัน หนามากๆ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบเบรกของเขานะครับซึ่งไอตัวเห็นจุกๆนี้ก็น่าจะเป็นตัวเบรกลมหม้อลมอะไรสักอย่างนะช่างมันเถอะ เดี๋ยวต้องไปศึกษาข้อมูลรถใหญ่ก่อนนะครับส่วนตัวนี้ก็จะมียางอะไหล่มาให้ซึ่งจะติดอยู่ใต้ท้องของลูกมันนั่นเองส่วนกล่องตัวนี้มันเป็นกล่องอะไรเดี๋ยวแต่เปิดดูสิ กล่องเก็บเครื่องมือไหมน่าจะเป็นกล่องเก็บเครื่องมือเนาะ ของรถบรรทุกนะครับแล้วก็จะมีกาดด้านข้างไหมกาดตัวนี้นะครับมันดีตรงที่ว่าเฮ้ยเวลาที่รถเล็กนะครับเขามาตำเนี่ยมันจะไม่มุดไปใต้ท้องนะอันนี้พูดตรงๆเลยละกัน ไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าระบบอะไร ไอ้ตรงนั้นนะหม้อลมมันไหม อยากรู้มันทำหน้าที่อะไร เนาะ ถามใครวะ <laughs> ทีนี้เรามาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับเอาเดี๋ยวจะครบเวลาแล้วด้านท้ายของเขาเนี่ย มันก็จะเป็นสแตนเลสมาด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงด้านล่างสุดเนี่ยมันก็จะมีการเล่นเขาเรียกว่า ตัวโครเมียมเนี่ยมันจะมีตัวหนังสือนะครับ SC นี่ก็ย่อมาจากของอู่ซุนชัยเขาแหละนะครับแล้วก็พูดง่ายๆมันทำหน้าที่ในการเป็นตัวกาดกันกระแทกไฟเบรกไฟเลี้ยวเนี่ยตัวนี้มันไม่ให้ว่าโดนกระแทกง่ายๆนะครับแล้วมันก็จะเป็นโอ้เป็นโครเมียม โอ้เหมือนกันชนรถปิกอัพเลยที่มันเป็นโครเมียม แล้วก็มีการ wrap สีมาเรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็จะเน้นเป็นสีเขียวนั่นเอง เขียวแดงเขียวแดง อ่ะใครสนใจก็จัดไปนะครับราคาแม่เนี่ย ล้านไอ้3,700,000นะครับยังไม่ได้หักพวกแคมเปญโปรโมชั่นแล้วก็ตัวลูกนะก็จัดไปเลยประมาณ2 ล้านประมาณนี้แหละบวกเอา5 ล้าน5 ล้านกว่า เอาโอเคก็วันนี้ดูรถใหญ่ไปแล้วกันอุ้ยมีการ์ดกันกระแทกถังน้ำมันด้วยถังน้ำมันตัวนี้มัน360หรือ300 ลิตรนะ น่า360เนาะ หรือ300 ลิตร โอ้สุดยอดจริงๆเอ้าก็ขอให้ FC ทุกนะครับทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับก็ลาไปก่อนพร้อมกับเจ้าบีเบนดัมตัวนี้รวยๆนะ